สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ใน Speeddrifter กันนะฮะ วันนี้ โอ้โห มันมีรถอะไรมาใหม่ Flame Throne เหรอ Flame Throne โอ้โห โคตรเท่ เดี๋ยวนะ อ๋อ โคตรเท่ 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 เออ โคตรเท่ อะไรอ่ะ มันมีหน้ากากด้วยนะครับ เอ่อ เฮ้ย อ๋อ มันมีแปลงร่างด้วยทุกคน ดูดิ โห เอาเรื่อง แต่ชุดผู้หญิงน่าจะ น่าจะต้องโดนกว่านะ ชุดผู้หญิงอะชุดผู้หญิง มันน่าจะโอเคกว่า นะแป๊บนึง ดูสิ อ่าอันนี้คือชุดผู้หญิงไงครับ แล้วก็เราลองเปลี่ยนชุดมาเป็น แบบนี้โอ้ย เป็นสาวแซบเลย โอเค โอเค เราเลือกเป็นผู้หญิงแล้วกัน นะ ไม่ไหว ไม่ไหว คือให้เราเลือกแบบนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> มันบอได้ ถ้าเกิดว่ามันเลือกมันได้สักสองชุดมันก็น่าจะโอเคนะ ตอนนี้เราอยู่มีมีอยู่แปดหมื่นสี่ แปดหมื่นสี่อ่ะเราได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยปะ ได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับ ได้กล่องมาด้วย เอ่อกล่องจะเป็นพวกเครื่องประดับ โอเค สวยงาม ยาวไป ยาวไป โอเค ได้ชุดนะครับ อ๋อ นี่ก็คือชุดเนบูล่า โอเค กดไปสองครั้งแล้วนะครับ อ่ะ เราจะได้ชุดตอนไหน มาดูกัน ฮึบ เออ มาแล้ว ชุดไหม เออ โอ้โห ชุดสีทอง โอเค เราได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็มารับตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดได้เลย เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของผู้ชายมันจะสามารถ เอ่อ เล่นกิจกรรมนี้ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ เล่นได้ กดไปดีครับ เอาสองชุดไปเลย ก็สองชุดมันดีกว่า คือสอง สองชุดมัน มันคุ้มกว่า เออ นะครับ มัน มันจ่ายเพิ่มแค่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ความคุ้มค่ามานะครับ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย หมดไป สามหมื่นนะ สามหมื่นทุกคน เชี่ย สามหมื่น ฮึบ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดกับไอ้แฟชั่น เออ โอเค ตกชุดละหมื่นห้าละโอเค เรามาดูนี่ โหแฟชั่นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ นี่ อ้าว เฮ้ยโหมันเป็นทั้งหน้าตาทั้งทั้งนี่เลย นะครับ โอเคนะ เอ่อบัลลังก์แค่สิบเอง โอเคอันนี้ก็จะเป็นของนะครับ เครื่องประดับนะฮะในแต่งตัวที่เอ่อหน้าหน้าโปรไฟล์อะนะครับอันนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับหลังนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นชุดลูก ชุดลูกอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องประดับอีกโห ได้มาเยอะเลยโอเคเรามาดูกัน นี่เข้ามาดู เอ่อ ตรงหน้าโปรไฟล์นะครับหน้าโปรไฟล์เราก็สามารถเล่นได้นะเอ่อมาที่ card holder นะครับนี่เราก็กดใช้ไป นะนะ มันจะเพิ่มความอลังการไปแล้ว เพิ่มความอลังการสุดๆแล้วก็เปลี่ยนชุดลูกไป ชุดลูกนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลย ชุดลูกเป็นแดงแดงล้วนนะ นี่ต้องแดงแบบนี้ อ้าว ต้องใส่เออ สิบเอ็ดเออโอเคอยู่โอเคอยู่ โอเค เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นชุดผู้ชายโอ้ยโคตรเท่ดูดิอุ้ย อุ้ยแล้วไอ้เสือขาวนี่มันมาจากไหนอ่ะอ๋อมันเป็นบอสเหรอ อ๋อ โคตรเท่ เฮ้ยโคตรหล่อ เฮ้ยถ้ามันมีแบบ แบบให้ขี่สัตว์นะ มันจะเท่มากเลยโอ้โห เท่เกินเท่เกินอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของผู้หญิงกันนะครับว่าจะเป็นยังไงของผู้หญิง ของผู้หญิงอ่ะใส่ให้เต็มที่ไปเลย ใส่เต็มที่ ไหนชุดอยู่ไหนนี่อุ้ยร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอ เราแต่งอะไรวะ เราแต่งอะไรวะอ๋อเฮ้ย ร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอร้อยเจ็ดห้า เฮ้ยเราแต่งอะไรวะ <laughs> ผู้หญิงเราแต่งอะไรวะทำไมมันมันเยอะจังนี่ดูครับทุกคน ไอ้นี่คือร่างแบบ เอ่อเดิมๆนะฮะ นี่นาตาชา เออ มาสวยเลยอ่ะ พยัคฆ์ก็คือ ยอมจำนนซะโดยดี สวยสวยสวย โอเคสวย คุ้มคุ้ม โอเค สวย เนี่ยมายืน เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาเอให้สัตว์เลี้ยงนี่ขี่ออกก่อน อ่ะ โอเค นี่ แม่เจ้า โอ้อลังการจังวะ อลังการมากทุกคน คือเขาก็ทำออกมาเรื่อยๆแหละเนาะนะครับสำหรับ Speeddrifter นะครับก็ยังไม่ยังไม่หายไปไหนนะ อ่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะครับผู้หญิงเขาก็จะให้ผู้หญิงนะครับคู่รักของเราเนี่ยจะนั่งบนบัลลังก์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโสดนะครับเราก็น่าจะนั่งบนบัลลังก์เองนะครับ นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกอ่ะ แค่นั้นแหละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกอะครับ น่าจะ เยอะที่สุดใน ประเทศแล้วเฮ้ยมีตัวล่องหนด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่เดี๋ยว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  แล้วทำไมตัวผมละมุน แคปก่อน ส่งไปให้ แล้วทำไมตัวล่องหน เฮ้ย ปึ๊บโอเค อุ้ย นั่นหน้าเขาเล่นเป็นนะครับแต่ว่ารถเราดีกว่านะ ไป สวย ไป เกือบจะดีอยู่แล้ว โอเค ไอ้ตัวเราล่องหนน่ะ เราก็กดดาวน์โหลดครบหมดแล้ว เฮ้ยเราก็ดาวน์โหลดครบหมดแล้วนะ เอ้ดาวน์โหลดครบหมดแล้วนะครับ โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ถือว่าเป็นพิจารณาให้ดีนะฮะสำหรับชุดนี้นะก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าชุดชุดผู้หญิงชุดเดียวนะเออหรือว่าใครที่อยากได้รถก็นั่นแหละนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวรถกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนนี้ผม Shades SPD ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย